หลุดภาพพระนางชื่อดังโมเมนต์มาเต็ม เฟนเฟนลุ้นคู่จริงนอกจอ เรียกเสียงฮือฮาไปทั้งโซเชียลเมื่อมีคนตาดีแอบเห็นสองนักแสดงฮอต คิมซอนโฮและโกยุนจองพระนางจากซีรีส์เรื่องใหม่ #Can This Love Be Translate นั่งรับประทานอาหารโต๊ะติดกันในร้านดังที่เกาหลี ช็อตที่ทำเอาแฟนๆใจละลายคือทั้งคู่เหมือนจะใส่หมวกคู่ เพิ่มความเข้ากันแบบบังเอิญไม่บังเอิญ แถมสาวโกยุนจองยังมาในลุคเดรสหรูจากชาแนลดีไซน์แขนระบายสุดเก๋พร้อมถือเคสโทรศัพท์โทนสี match ที่หลายคนสังเกตว่าเธอเปลี่ยนบ่อย แต่ครั้งนี้กลับเข้าคู่กับบรรยากาศสุดๆ แม้จะยังไม่มีคำยืนยันชัดเจนว่าเจอกันด้วยเหตุผลส่วนตัวหรือเกี่ยวกับการทำงาน แต่แฟนๆ ส่วนใหญ่ก็ฟันธงว่าน่าจะเป็นการเตรียมงานโปรโมทซีรีส์เรื่องใหม่ และไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร โมเมนต์นี้ก็ทำเอาคนดูฟินจนบอกว่ายังไม่ออนแอร์ก็เคมีแรงเกินต้านแล้ว